สบายดีท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวบูกับบ่าวทองอีกแล้วท่านผู้ชม มื้อนี้เฮ็ดอีหยังบ่าวทอง เฮ็ดอีหยัง
โอ้ย เตรียมตู้ไปส่ง ยกขึ้นรถ
ตู้นี้นะ
แม่น
อ๋อ พี่น้อง มื้อนี้บ่าวบูกับบ่าวทองสิพากันยกของขึ้นรถอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้
เอาของขึ้นรถ
เจ้าคือสิขยันแท้อ้าย
เออ มันก็ดี ดีแล้ว มีของออก ขยันแน่
เอา เดี๋ยวเบิ่งมื้อนี้สองอ้ายน้องเฮ็ดงานกันพี่น้อง เบิ่งเอา
ดีใจหลาย ของออกแล้ว
เอา เริ่มเลยเฮา เอาตีก่อนบ่ มา
ต้องทีเดียวกันบ่
ทีเดียวกัน อึ๊บ
ไปทางขวา
จังซี่นะ ได้ปะ
ได้ไหม
ได้อยู่ไง สามแถว อ้ายสิเฮ็ดจั่งใด เรียงจั่งใดนี่ อ้ายสิเรียงจั่งใด
เรียงสาม
เรียงสามแถวแม่นบ่
แม่น
เบิ่งอาจารย์ทองลาวเรียงของบัดนี้ นี่ก่อนเนาะ เอาตัวนี้ก่อน เอ้ย มีน็อตอีก มื้อนี้ได้อุปกรณ์เซฟตี้มื้อนี้
บนหลัง
ใส่
ฝนมาแล้วจ้า
ฮะ
ฝนมาแล้ว
ฝนมาแล้วติ
เข้าห้องในบ่ได้อาจารย์
ฝนมาแล้วติ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เข้าใน เข้า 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 เข้า
มาแล้ว ฝนมาแล้ว โอ้ โอ้ย ฝนตกกว่าที่นี่ไหม
ก่อนเนาะ เนาะ
ฝนตกพี่น้องเอ้ย <laughs> ฝนตกเกือบเป็นของเปียก จะได้อ่านนี่ฝนก็ตก
นะ เออไปขึ้นแล้วก็ผ้าคลุมได้อยู่
ให้จะได้เฮา
นะ
ให้อีกสองอันบ่
แม่น
อีกสองอัน
สองอันกับแผง
โซ่โซ่ เฮ้ย ใส่กัน <laughs> ฝนตกพี่น้องเอ้ย ฝน
ตกแห้งเลย
จัน มาจัน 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 จัน จัน บ่ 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 เอาแสงนอก อันเดียว หัวมันขี้นะจัน โอ้ย
จะทำฟางให้ก่อน
เออ เออ สองอันเรียงมาเลยอาจารย์
ได้เห็นปะ
เออ นี่ก็ได้ นี่ก็ได้
แทง
ให้ใส่กลางเลย
เออ ด้านนั้นคือว่าหนีแทง
นี่พุ่งกับมาแตกหรอกจ้ะ เออ ฝนก็มาตก
ແມ່ນບໍ່?
ຕັ້ງ ຝົນກໍຕົກ. ນ້ຳໄຫຼລົງມາແລ້ວ ນ້ຳໄຫຼລົງດິ ນ້ຳໄຫຼລົງ. ປິດປະຕູເລີຍ. ຈັ່ງໃດອ້າຍ?
ເປັນຕາໜ່າຍ ຝົນນີ້ ໂອ້ ເຮັດວຽກເຮັດງານກໍຕົກ ຍາມເຮັດວຽກງານລຳບາກເລີຍນີ້.
ຊ່ວງເຮັດວຽກເຮັດງານໝົດ
ແມ່ນ
ຈານທອງກັບບ່າວໂບ້
ຕາຍແລ້ວນັ້ນນີ້.
ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຊີວິດຄົນລາວພີ່ນ້ອງ ເຮັດງານໃນເມືອງໄທພີ່ນ້ອງ ມັນບໍ່ໄດ້ງ່າຍ.
ແຕ່ຄືແຕ່ຝົນຕົກ
ຍັງມີອີກຄົນຫຼາຍໆໜ້ອຍນະ ຄົນ ແມ່ນ ທີ່ວ່າຫຼາຍຂອງເຮົາທີ່ເຂົາບໍ່ມີໂອກາດ. ແຕ່ວ່າສຳລັບເຮົາກໍຖືວ່າໂຊກດີແລ້ວເນາະ ອ້າຍເນາະ.
ແມ່ນໆໆ.
ເອົາເລີຍພີ່ນ້ອງ ເລື່ອງແຮງງານທີ່ເຮົາເຮັດ ຢ່າໄປຄົດໂກງເຂົາເຈົ້າຄົນອື່ນນະ ເຮັດງານດ້ວຍເຫື່ອແຮງຕົວເອງ.
ງານບໍລິສຸດນີ້ແຫຼະມັນດີ ດີທີ່ສຸດແລ້ວ.
ໄງພີ່ນ້ອງ ໄປ. ອ້າວ ເສັດແລ້ວທ່ານຜູ້ຊົມ ມື້ນີ້ບ່າວໂບ້ກັບບ່າວທອງພາກັນຂຶ້ນຂອງເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ. ຢ່າລືມເດີພີ່ນ້ອງ ຖ້າມັກໃນຄລິບຂອງບ່າວລາວທີ່ເຮັດງານໃນເມືອງໄທ ກໍຢ່າລືມກົດໄລກົດແຊ ກົດເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ພວກເຮົາແດ່.
ກົດໄລກົດແຊເດີໃຫ້ບ່າວໂບ້.
ຂອບພະຄຸນທຸກທ່ານ ບາຍບາຍ.
ຕິດຕາມແດ່.
ໂອເຄ ขึ้นของเสร็จแล้วนะครับ
ขึ้นของเสร็จแล้วนะ ไปเช็คดูหน่อย
เอาอันนี้
อ๋อ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ໄປ ເຈ້ເພິ່ນກໍເອົາອັນນີ້ໃຫ້ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ບັດນີ້ເຮົາຊິໄປເປັນຄົນງານເລີຍພີ່ນ້ອງ.